มาครับ เรามาไม้เก่าไม้เดิม นี่ครับ เซียนดาวครับเหมือนเดิม เซียนดาวก็เซียนใหญ่หมายแตกเซียนใหญ่กำลังเก็บปลาหน่อยอยู่ครับ นี่ เดี๋ยวรอลุ้นครับ ชานี่ที่มีไหมนี่ครับไม้เก่าเลยครับนี่ไม้นี่ รอลุ้นครับรอลุ้น รอลุ้นชานี่ที่มีพอ สามสิบตัวไหม เอาแล้วครับเซียนใหญ่ให้ สัญญาณแล้ว โอ้หัวทิพเต็มเลยเอ้ยมาดูครับมาดูมาดู มาลุ้นครับลุ้น เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะวันนี้ ดูครับ ทิศ เต็ม
มาหมอหลวงเลย
นี่ครับนี่ครับนี่ ดูครับที่เต็มถ้วยนี่ไหม ฮึบ โอ้ยถ้วยหนึ่งพอดีครับ นี่นี่ครับนี่ โอ้ยสองขาแล้วครับ รอลุ่นขาสามครับขาสาม รอลุ่นนี่ครับอีกอีกขาอีกขา รอดูอีกทีครับ ว่าที่เป็นยังไง รอดูอีก รอดูอีกจักยกครับ ครับ เซียนดาวในตำนาน วันนี้เซียนดาวเกงเหลืองครับเกงเหลือง นี่ รอลุ้นนี้ครับ ไม้นี่ไม้ เอาอีกแล้วครับ ลุ้นครับ ลุ้นครับ เอ้ย ไปดูครับไปดู ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ นี่ครับ หลบปลาซิวเกียวครับนี่ เส้นใหญ่ตักเส้นใหญ่ตัก ดูครับแหมชาละจวยละจวยเล่ที่นี่ นี่ นี่ นี นี่ครับ สามแล้วครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ นี่ ก็ได้อยู่นะ